เฮ้ย ทุกคนเคยสงสัยไหม ทำไมไถ TikTok แล้วหยุดไม่ได้ มันไม่ใช่แค่แอปเต้นนะ แต่มันคือ Innovation UX ที่กำลัง disrupt สมองเราอย่างเงียบ ๆ เลยล่ะ หลายคนอาจคิดว่า TikTok ก็แค่สิ่งประดิษฐ์อีกอย่างหนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งประดิษฐ์คือการสร้างอะไรใหม่ ๆ แต่ Innovation คือการเอาสิ่งใหม่ ๆ มาแก้ปัญหาหรือสร้างคุณค่าที่ดีกว่าเดิม ลองคิดดูนะ สมัยก่อนเราอยากดูคลิปตลก ต้องเข้า YouTube หาช่องตลก ดูโฆษณานานๆ กว่าจะได้ฮา แต่ TikTok ตัดทุกอย่างออก สไลด์ปุ๊บ ฮาปั๊บ สไลด์ปุ๊บ ได้ความรู้ปั๊บ UX มันออกแบบมาให้เสพติดความรวดเร็ว และความหลากหลายอย่างฉลาดมากๆ TikTok เลยกลายเป็นเหมือนอาหารจานด่วนสำหรับสมองเรา ที่ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องรอคอย ได้ความสุขและความรู้แบบทันทีทันใด แต่ทุกคนเคยคิดไหมว่า การเสพติดความเร็วแบบนี้กำลังเปลี่ยนสมองเราไปแบบไหน แล้วเราจะใช้ประโยชน์จาก Innovation นี้ได้อย่างไร โดยที่ไม่ปล่อยให้มัน disrupt ความสามารถในการโฟกัสของเรา ลองคิดดูนะ